กราบเรียนท่านศศิพัฒนาหนองบัวลำภูที่เคารพ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทุกท่านค่ะ ดิฉันภัทรดา ภักดีจิรานนท์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองบัวลำภู ในนามของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นหน่วยดำเนินงานจัดทำโครงการ ขอกราบขอบพระคุณท่านศศิพัฒนภิรมย์ รองผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ด้วยการปฏิบัติธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภู โดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ขับเคลื่อนส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ของจังหวัด มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ของบุคลากรภาครัฐของจังหวัดหนองบัวลำภูในมิติต่างๆ จังหวัดหนองบัวลำภูจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ด้วยการปฏิบัติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาจิตใจของบุคลากร ให้มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ยึดหลักในการคิดดี ทำดี พูดดี มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นพื้นฐาน ส่งเสริมวัฒนธรรมขององค์กร สร้างความเมตตา ความเข้าใจ และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นำหลักธรรมาภิบาลมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็ง ด้านคุณธรรม จริยธรรม และยึดหลัก หรือปฏิบัติตน อันที่จะมุ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และสร้างความเชื่อถือศรัทธาให้แก่ประชาชน เพื่อป้องกันและลดโอกาสการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ข้าราชการสังกัดส่วนราชการ ส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง และท้องถิ่นค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านศศิพัฒนภิรมย์ รองผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ให้เกียรติกล่าวเปิด โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้วยการปฏิบัติธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
วุฒิ เขมะคุตโต ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมต่อศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดหนองบัวลำภู ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของธรรมะ ในฐานะพลังขับเคลื่อนจิตใจ และจรรยาบรรณของบุคลากรภาครัฐ ที่ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้วยการปฏิบัติธรรม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ควบคู่ไปกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของราชการ การพัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากรภาครัฐ นอกจากพัฒนาในด้านความรู้ ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงานแล้ว การพัฒนาจิตใจให้มีความมั่นคง มีสติ สมาธิ และคุณธรรม จริยธรรมก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะส่งผลต่อคุณภาพการให้บริการประชาชน และความโปร่งใสในการบริหารราชการแผ่นดิน ในภารกิจของหน่วยงานภาครัฐ ต้องมีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ และความคาดหวังจากประชาชนจำนวนมาก จึงจะช่วยประคับประคองให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมั่นคงและเที่ยงตรงคือศีลธรรม ศีลธรรมจะนำความร่มเย็นทั้งต่อตัวบุคคล องค์กร และสังคม การสำรวมไม่เบียดเบียนไม่เอาเปรียบ ย่อมนำมาซึ่งความไว้วางใจของประชาชน ใช้ปัญญาไตร่ตรองในทุกการกระทำ ล้วนเป็นแนวทางที่ทำให้การทำงานราชการเกิดความสุขและประสิทธิผล โครงการในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราทุกคนจะได้หยุดเพื่อพิจารณาและเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจากภายในของชมพูให้เป็นองค์กรคุณธรรมอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ขอขอบคุณวัดป่าอนุตตโร และพระอาจารย์สุรวุฒิเขมจิตโต ที่เมตตาเอื้อเฟื้อสถานที่และให้ความรู้ธรรมะที่ทรงคุณค่า ขอบคุณศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดหนองบัวลำภูที่ดำเนินการจัดโครงการในครั้งนี้ และที่สำคัญต้องขอบคุณบุคลากรเพื่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้วยการปฏิบัติธรรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ลำดับนี้ขอ กราบ อาราธนานิมนต์พระอาจารย์สุรวุฒิ เขมจิตโตเจ้าวาด
เจริญพร ท่านรองผู้ว่า แล้วก็ หน่วยราชการส่วนราชการทุกคน ขออนุโมทนา ที่ กับโครงการอันนี้ขออนุโมทนาโครงการ โครงการที่ เราได้เอาธรรมะ เข้าไป ใช้กับ งานของเรากับชีวิตของเรา ธรรมะนี่ถ้าพูดง่ายๆเลย คือความถูกต้อง ธรรมะนี่แปลแบบภาษาบ้านเราง่ายๆ คือความถูกต้อง อันไหนถูกต้องก็เรียกว่าความจริง อันไหนไม่ถูกไม่ถูกเรียกว่า ไม่จริงละ งั้นการกระทำคำพูดทุกอย่าง หน้าที่การงานของเราถ้าถูกต้องแล้วเรียกว่าธรรมะ เรียกว่าธรรมะ แต่การจะใช้ ธรรมะใช้ความถูกต้องไป ใช้ในชีวิต กับหน้าที่การงานเนี่ย ต้องอาศัย ใจแข็ง ใจแข็งแล้วก็ ใจถึงในความถูกในในทางความถูกต้องเนาะ โลกนี้ก็ธรรมดาเป็นโลกกิเลส โลกของคนมีกิเลสมารวมกัน ถ้าไม่มีกิเลสไม่ได้มาเกิดตามหลักธรรมทั้งหลายแสดงว่าในโลกนี้ที่คนมาเกิดมีกิเลสมารวมกันนะ มันก็เป็นไปตามกระแส การที่เราจะทำให้ความถูกต้องได้เรียกว่าทวนกระแส ทวนกระแสก็ต้องออกกำลังเหมือนเหมือนการ ว่ายน้ำเนี่ยถ้าเราปล่อย ให้ไหลไปตามกระแสนี่ง่าย แต่ว่ามันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ ถ้าเราจะทวนกระแสขึ้นสู่ที่สูงนี่ก็ต้องใช้กำลัง เพราะนั้นเรื่องของความถูกต้องนะ เรื่องของความถูกต้องเรื่องของธรรมะนี่ ได้ใช้กำลัง กำลังกำลังใจ นั้นใครเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตในหน้าที่การงานได้อันนั้น เรียกว่าดีก็ขอ อนุโมทนา ธรรมะนี่ไม่ไม่ไม่มี แต่ว่า เหมือนเราเห็นเด็กนิสัยที่ไม่ดีแต่ว่านิสัยมันติดมา แต่สิ่งดีๆนี่ต้องสอนกันต้องบอกกันเหมือนวิชาความรู้ทั้งหลายต้องบอกกัน ธรรมะนี่เหมือนกันธรรมะก็ต้องแนะนำในสิ่งที่รู้ สิ่งที่ปฏิบัติผ่านมาแล้วก็รู้เนาะทางจิตใจผ่านมาเพราะว่าเรียนบอกเป็นภาษา ง่ายๆให้เราเข้าใจพวกเราไม่มีเวลาไปศึกษาพระไตรปิฎกไม่มีเวลาไปศึกษาเราทำอะไรที่ลึกซึ้ง ก็อาศัยพระสงฆ์พระสงฆ์ก็อาศัยพระสงฆ์ก็อาศัยญาติโยมในด้านปัจจัยสี่อาหารบิณฑบาตญาติโยมก็อาศัยวัด อาศัยพระเป็นที่บำเพ็ญบุญสร้างบารมี อาศัยพระท่านแนะนำคำสอนในด้านธรรมะไม่ดีโยมชักจูงพระไปทำไม่ดีก็ไปในทางเสื่อม วันนี้ก็เลยพวกเราได้มาอาศัยศึกษา ศึกษาธรรมะอาจารย์ก็มีความยินดีปฏิบัติมาเท่าที่รู้เนาะ ก็ขออนุโมทนา แล้วก็ให้อยู่สบาย อยู่สบายไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจสบาย มาพักร้อน ห้ามเอาเรื่อง ครอบครัวเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องผัวเรื่องเมียมาคิดเนี่ย ได้ยินว่าเต็มที่คือ สังเกตจิตใจถือว่ามาพักผ่อนพัก ไป
จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก่อนครับ
เอาไว้ก่อน ต้องต้องสมาทาน
นะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ว่านะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ
นะโมไม่ต้องนะโมเดี๋ยวพระท่านพาว่าอยู่แล้ว ว่าไม่ยังภันเต
เดี๋ยวกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ มะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ
มีศีลเราต้องเอาไปเจตนารักษาก่อน รักษาไปถือไว้ให้ดี รักษาไว้ให้ดีก่อน ถ้าเรารักษาไว้ได้ เข้าตามเจตนาที่เราตั้งใจไว้ อย่างเช่นเราตั้งใจสามวันนี้ เรารักษาได้ ไม่ให้ขาดเลย ไม่ให้ขาด ก็เรียกว่าเรามีศีล พอเรารักษาศีลดีแล้ว เดี๋ยวศีลจะไปรักษาเรา เหมือนเรายอมถือร่มก่อน ร่มจึงจะกันแดดกันฝนให้เรา เราสมาทาน เราพูดตามพระตามครูบาอาจารย์เรียกว่าสมาทาน เรียกว่าเรียนไป เรียนไปก่อน แล้วเราก็ไปตั้งเจตนางดเว้น งดเว้นฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย มดแมงมันไต่มาแล้วก็ปัดออก งดเว้น ถ้าเรามีเจตนาว่าไม่ฆ่าหรอก เราเคยตบยุงเราเจตนาปล่อยมันอย่างนี้ด้วยความเมตตา ก็เป็นศีลขึ้นมา อันไหนมันเข้ามาหาเราเป็นเหตุให้เราต้องพูดโกหก ต้องอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ทำ ถ้าเราตั้งเจตนางดเว้น งดเว้นมันได้ก็เป็นตัวศีลนั่นแหละ ตัวศีลคือตัว ตัวเจตนา ว่าเราตั้งใจสมาทานศีล พอทีนี้ พอเรามีศีลแล้วเราทำบุญ บุญก็มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ตอนนี้เรามีศีลแล้วเราไปทำสมาธิ จิตก็สงบง่าย จิตสงบง่าย ถ้าคนไหนไม่มีศีลอย่างนี้ สมมุติว่าเราไปนั่งไปลักขโมยของเขามาอย่างนี้ เราจะมานั่งสมาธิมันก็ไม่สงบละ กลัวเขามาจับได้ว่าเราไปขโมยของมานั่นแหละ ถ้าไม่มีศีลมันก็จิตไม่สงบ ถ้าศีลแล้วก็ทำให้จิตสงบง่าย ดังนั้นศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญของ ของการเป็นมนุษย์ เวลาให้เราเข้าใจอย่างนี้ เวลาเราไปตามพิธีการต่างๆ นั่นคือทำตามพิธีประเพณีสมาทานศีลไป แต่ตัวเจตนาจริงคือตัวศีลที่แท้จริง ถึงแม้เราไม่ได้ไปวัดไม่มีพิธีอะไร เราก็สามารถรักษาศีลได้ รักษาศีลได้ ให้พากันมีศีลเป็นพื้นฐาน พื้นฐานความเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่มีศีลเราก็จะเป็นมนุษย์แต่ร่างกาย แต่ว่าจิตใจมันวิบัติ เป็นสัตว์ เป็นเปรต เป็นผีไป เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าให้รักษาความเป็นมนุษย์ด้วยศีล แล้วก็ท่านว่าอาคังเสสุมนุษฐานัง ฐานะทั้งหลายที่จะเจริญนี่ ออกจากมนุษย์ ถ้าเรารักษาความเป็นมนุษย์ไว้ไม่ได้ ความเจริญก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ด้วยศีลห้านี่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวมันจะตามมาจากความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลห้า อ่ะตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สำหรับผู้ว่าศีลห้า อันนี้สำหรับศีลห้า
กาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ว่าศีลแปดให้ว่าตาม อัตรมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวา ทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้รับศีลห้าให้หยุดแค่เพียงเท่านี้ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตวิสุกทัสนา ทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะ มันธนะ วิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำถวายสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ฉะนั้น เดี๋ยวรับรับพรก่อนนะรับพรเสร็จแล้วก็ ทำวัดเช้าวันนี้ เชิญหลวงครูบาทำวัด สวดมนต์ด้วยกันก่อนให้จบ นะรับรับพรก่อน รับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ทิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติคายุโก ภวะ วุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วะทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภ วันตุเต
สาธุ